สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ดิน Soil Museum สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 5 กรมพัฒนาที่ดิน เราไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงคุณสมบัติบางประการของดินนะครับ อย่างแรกก็คือเนื้อดิน เนื้อดินจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ก็คือ กลุ่มดินเหนียว กลุ่มดินเหนียวนะครับ เนื้อของดินจะประกอบไปด้วยอนุภาคขนาดเล็ก เนื้อดินค่อนข้างมีความละเอียด กักเก็บน้ำได้ดี เหมาะสำหรับการปลูกข้าว เพราะว่าสามารถกักเก็บน้ำได้นานนะครับ2นะครับ กลุ่มดินร่วน ประกอบไปด้วยอนุภาคขนาดปานกลางนะครับ เนื้อดินค่อนข้างละเอียดนุ่มมือ การระบายน้ำดีปานกลาง จัดเป็นเนื้อดินที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูก 3นะครับ กลุ่มดินทราย เป็นดินที่มีองค์ประกอบขนาดใหญ่ เนื้อดินค่อนข้างสากมือ มีการระบายน้ำและอากาศดีมาก แต่ดินจะมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำนะครับ ต่อมานะครับ สีของดิน สีของดินจะบ่งบอกถึงองค์ประกอบและคุณสมบัติของดินนะครับ สีแรกจะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มนะครับ เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง เนื่องจากมีอินทรีย์วัตถุจำนวนมาก เหมาะสำหรับการเพาะปลูกนะครับสองนะครับ ดินสีขาวหรือสีเทาอ่อน เป็นดินที่กำเนิดมาจากแร่หินทรายหรือเกลือสูง เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำสามนะครับ ดินสีเทาหรือสีน้ำเงิน เป็นดินที่บ่งชี้ให้เห็นถึงดินที่อยู่ในสภาพน้ำขังเป็นเวลานาน เช่น ดินที่อยู่ในพื้นที่นาที่ลุ่ม ดินในป่าชายเลน ต่อไปนะครับ ดินสีเหลืองหรือสีแดง เป็นดินที่มีธาตุเหล็กสูง พบในพื้นที่ที่มีที่ดอน และความอุดมสมบูรณ์ต่ำครับ
ครับ ต่อมานะครับเราจะไปดูดินและชั้นดินครับ ชั้นแรกครับจะเป็นชั้น O จะมีดินอินทรีย์วัตถุ มีซากพืชซากสัตว์ ใช้เป็นธาตุอาหารสำหรับพืชเป็นส่วนใหญ่ครับ ส่วนชั้น A ครับ ชั้นดินแร่ธาตุจะเป็นชั้นที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุด ส่วนชั้น E เป็นชั้นที่ธาตุอาหารโดนชะล้างไปทำให้อาหารน้อยลง ส่วนชั้น D หรือชั้นดินล่าง มีแร่ธาตุสะสมมากเนื้อดินจะแน่น ส่วนชั้น C เป็นชั้นต้นกำเนิดดิน ลักษณะเป็นหินพุ ส่วนชั้น R เป็นชั้นพื้นหิน หรือชั้นล่างสุด มีหินแข็งเป็นจำนวนมากครับ เราไปดูกันเลยครับว่าความลึกของดินมีผลยังไงในการปลูกพืชครับ ความลึกของดินนะครับมีความสำคัญมาก ดินลึกเหมาะกับการเพาะปลูก ส่วนดินตื้นอาจจะเหมาะกับการปลูกพืชเฉพาะชนิด ถ้าเราเข้าใจดังนี้ครับ จะช่วยให้เราใช้ดินและดูแลดินในการทำการเกษตร และอนุรักษ์ดินทางธรรมชาติได้มากขึ้นครับ ขอบคุณครับ